สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ มื้อนี้พา เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องนะครับ เดินทางนะครับ มาบ้านพ่อใหญ่ยาว นะครับ เอฟ ซี ถามเขามาหลายนะครับท่านผู้ชมครับ งวดที่หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งกับเข่าพี่น้องงวดที่ผ่านมาหลุดอยู่ท่านผู้ชมนะครับแต่ว่า เอฟ ซี ก็ถามกันเขามาหลายนะครับว่าบ่ไปหาพ่อใหญ่ยาวบ่มื้อนี้อ่างวดนี้นะครับผม พาเดินทางมาแล้วครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้อยู่หน้าบ้าน อู้แดดท่านผู้ชมครับ แดดฮ้อนคักนะครับเนาะ เอา นี่ครับบ้านพ่อ บ้านพ่อใหญ่ยาว บ้านเพิ่นท่านผู้ชม นะครับมาหอดบ้านหอดซองคือเก่า ครับแดดฮ้อนแห้งเดี๋ยวเขาไปหาพ่อเพิ่น ทางไหนพ่อขึ้นทั้งเทิงก็ได้พ่ออาบสาดทั้งเทิงหมดละ เออเอาไปเทิงบ้าน อืม มันแจ้งแจ้งนะพ่ออยู่นะมันจะมืด
มันหกกี่กระเฮือ
นี่พ่อนั่งนี่ก็ได้นี่นั่งโต๊ะไม้เนี่ยเออเดี๋ยวทุกผมนั่งโต๊ะ เออพ่อนั่งโต๊ะไม้เนี่ยพ่อ
มันกี่กระเฮือโลหัน
เออ แม่นพ่อนั่งนี่
มันกี่กระเฮือ
เอาสวัสดีครับ
เสียดาย
สวัสดีครับพ่อใหญ่ยาว
เสียดายว่างหันเออเสียดาย
สวัสดีค่ะพ่อ
จากไหนคือว่าเสียดาย
ว่างหันเพราะว่า ก็ได้บอกไว้ว่า
ครับ
อยากให้กลับมาอีก
อ่า
มันก็เลยมาฝัน
มาฝันดิ
เออฝันตะแก่ซุ่มนั่นฟังแล้วฝันว่าเด็กน้อยมาขอผู้น้ำน้ำ
อ่า อ่า ครับ
ผู้ย้าย
อืม
เด็กน้อยสองคนเด็กน้อยมียิ่ง
อ่า ครับ
มาขอผู้มาเด็ดเอาเด็ดผู้เด็ดเอาใบอ่อนใบยอดมันมาน้ำ
ครับ
ก็เลยว่าโอ้ย กูก็บ่ได้ว่าดอกเด็กน้อยว่าสั่นภาษาเด็กน้อยบ่ให้บ่ยังทนแม่
ครับ
ก็เลยว่าเด็กน้อยบ่อย่าไปซ่ามันเถอะว่าสั่น ก็เลยว่าโอ้ยเด็กบ่มีศูนย์สองนี่แน่นอนเลยบาดนี้ว่าสั่น
อ่า อืม
โอ้เสียดายเนาะพ่อเนาะ
เออ
อืม
ค่ะ
บ่ได้มา
ถ้ามันออกมาแล้วจังมาตีเด็กน้อยก็หนึ่งสองก็สองอยู่แล้ว
อ่า อ่า
มันก็ถึงตัวออกมาแล้วเนาะก็ยาหัวมันตอนมันหลุดแล้วมันหลุดไปแล้วเออบ่
เออ อ่า มันหลุดแล้วนะพอเนาะอันนี้เว่าสู่ฟังซื่อ
บ่ได้ว่ากัน บอกสู่ฟัง
เว่าสู่ฟัง เอฟซี ฟังซื่อ
เพราะว่าเออว่าเฮาคุยกันแล้วเฮาบอกกันเบ้ากันไปแล้วเห็นไหมเลยก็มาฝันที่หลังนะ
ครับ อืม
บ่เป็นหยังเราว่า
เอฟซี ก็ถาม
นี่ก็เลยว่าแล้วก็แล้วไป
ครับ
มันหามันสิมันมันก็สิเป็นบ้าปากถือคนตัวไป
อืม งวดนี้เป็นยังไงพ่องวดเนี่ย
งวดนี้ก็คือเก่า
งวดวันที่หนึ่งท่านผู้ชมหนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก
คือเก่าคือเก่า
ได้มาแล้วคือเก่าอืม
งวดนี้ก็คือเก่าแต่ว่าก็สิปล่อยให้ไปตัวเดียวคือเก่า
อ่า วิ่งตัวเดียว
ถือก็ อืมตัวเดียว
อืม
นะ
จับคู่จะคู่พ่องวดเนี่ย
เจ้าคู่กับสามคู่
สามคู่คือเก่าโอ้บ่หลายบ่หลายดอกนะพ่อเนาะ
อืมสามคู่ก็บ่ บ่ให้หลายบ่บ่บ่ให้เปลืองหัวบ่ให้เปลืองทุน
เออเลขบ่ยาวบ่หลายพี่น้อง
บ่ให้เปลืองทุน
ถูกพ่อเพิ่นก็ว่าถูกผิดก็คือผิดพี่น้องเอาซ้ำนี่อ่า
เออ ผิดมันก็ผิด อืมซ้ำนี่ละ
อืม
คือว่าขันหามัน สิถือก็ถือบ่ถือก็เลี้ยวไปเฮาก็เคยเก็บเคยซ้ำทุกคนนั่นล่ะไปก็ได้
ครับ อืม <laughs> อ่า
เคยถือเคยบ่ถือคือกัน
แมน
แต่ว่า ผู้เฮาเดาอยู่พี่กับผู้เพิ่นเฮ็ดอยู่พุ่นมันละไกลกันคือหยังนี่เนาะ
อ่ามันไกลกันเออ
อืม
ครับพ่อ
ผู้เพิ่นตักอยู่พุ่นหมุนกุลวนกุลวนอยู่พุ่นเฮาจังมาช่วยกันอยู่พี่นะถือก็คือถือนี่ล่ะ
เออ หาถือคือถึงนะพ่อเนาะ
อืมอืมแม่น
เอาขยับตรงนี้นะพ่อเดี๋ยวผมเขียนบัตรเนี่ยขยับพังพี่พ่อ
อืม ฮะ
เอา
ให้ตัวเดียวคือเก่า
ตัวเดียวคือเก่าบ่พ่อ
เออแต่ว่ากันห้านั่นก็จังว่ากันที่หลัง
อืม ครับ
กันบ่นั่นก็ตัวเดียวนี่ไปเลย
อืม
นั่นละคือว่าอันนั้นกับแม่น
เอาวิ่ง ตัวใดพ่ออึบเอาท่านผู้ชมเบิ่งน้ำกัน
เลย
ให้พ่อเพิ่นขยับพื้นที่ให้
อืม
พ่อยาวๆนะครับท่านผู้ชม
อืม ให้โชคให้มานเด้อไปก็ได้
นะพ่อเนาะ
อืม พ่อได้นั่นว่ากันไป
อ่า ครับ
บาทนี้ พอเงี้ยวให้ ให้หนึ่งตัวเดียว
วิ่ง
วิ่งหนึ่งตัวเดียว
วิ่งหนึ่งท่านผู้ชมโอ้
ตัวเดียว
วิ่งหนึ่งตัวเดียว
อืม
จับคู่ได้พ่อ
หนึ่งตัวนี้คำว่าอยู่หลักหน่วย
หนึ่งอยู่หลักหน่วย
อืมแต่ว่าก็จะเสียพอเงี้ยวหลายพอเงี้ยวมีแล้วล่ะกันพอเงี้ยวเสีย
ครับผม อ่า <laughs>
นั่นล่ะก็ธรรมดาแต่ว่าขันคือตะเกาตะหลังเฮานั่น
อ่า
มันอยู่หลักหน่วย
อยู่หลักหน่วยขันมาตามนั่นคืออยู่หลักหน่วย
เออ คือแต่อยู่หลักหน่วยแต่ตานี่นั่นกระจักมันจะเป็นยังไง
บนล่างได้แล้ว บนล่างได้แล้วพ่อหนึ่งนี่เนาะ
เออบนล่างถือว่าเขาเป็นบนล่างแต่ว่าเริ่มมันมันมันเริ่มจะเป็นบนล่างมาแน่แล้ว
เออ บนล่างไว้ อ่าครับผม
อืม
จับคู่ตัวใดพ่อ
บานนี้ขันจับคู่ สี่หนึ่ง
ครับ
ห้าหนึ่งหกหนึ่งพอ เออเอาแมนกับแมน้
โอ เลขงามท่านผู้ชม
นี่ละอ่านี่ละ
แค่นี้
แค่นี้แต่ว่าก็จะ
แค่นี้
กะกะกะบ่ให้มันใจคักปานไหน
ครับ
กะค่า เอฟ ซี ฝันว่านั่นแน่ก็ต้องค่อยเอาไปติดเอา
อืม อ่า
อืมแต่ว่าพอเงี้ยวๆเนี่ยบ่คือว่าเออ
สี่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่ง
เออ
อืม
แต่ธรรมดามัน
ครับ อืม
มัน มันตัวนี้เป็นตัวเพิ่ม
ครับ
แต่ธรรมดามันจะเป็นสามหนึ่งมันเลยเป็นเลขบ่มัก
บอมักอืมออกยาก
เป็นเลข ออกยาก
ตัดออกเลย
ว่าหุ่นธรรมดา
อ่า
ว่าอับประมงคลกับแมนเลขตัวนั้นก็เลยเอามาพี่
<laughs> ถ้าผู้ใดมักกันรูดหนึ่งไป
รูดไป
หนึ่งอยู่หลักหน่วย
นักนักหน่วย
อ่า
นักหน่วย
ครับ
อืมเอาตามนี้
มีสามตัวบ่
บ่
บ่มี
บ่มี
สามตัวบ่มีพอยิงเงาแค่นี้เนาะพอเนาะ
อืมบ่มี ไปนี่ละ
อ่า
อ่ามันโศกมันมันก็ว่ากันไปแล้วเอา
วิ่งหนึ่งเด่นที่หนึ่งเลย
วิ่งหนึ่ง เล่นหนึ่งตัวเดียว
อืม ครับผม
แล้วก็อยู่
อยู่หลักหน่วย
หลักหน่วย
ครับ
แมนกับแมน กับบ่ให้อันนั่นปานไหนละแต่ว่าใจเนี่ย
บ่ให้หลาย
อยู่ในนี่สามตัวนี่นะ
อ่าเอาพ่อจับให้นะเออเอาเสือเออ
เกิงกันเด้อ เออสามตัวนี้ถือว่าเกิงกัน
ครับ อ่า
สิให้มักตัวนี้เน้นตัวนี้ก็บ่แมน
ครับ
ถือว่าทอกันแม่นหาบซ่ากัน
อ่า ครับผม
ถือว่าบ่เดียงแล้ว
อ่า
เออเด้สามตัวนี่
ครับผม
ถือว่าใส่ได้
อืม
คันห้าแม่นกับแม่นเด้อพี่น้องก็ได้
หาแมนกับแมนเนาะพ่อเนาะอืม
อืม เอา
มีตัวเด่นมาพ่อสี่ไอ้สามตัวเนี่ย
กะจังว่า
สี่หนึ่งหาหนึ่งหกหนึ่งเนี่ย
มันทอกันนั่น
ทอกัน
เออมันทอกันที่เห็นนั่นกะกะกะบ่กล้าไหม
โอ้ เน้นซ้ำกันเออ
เออมันซ้ำกัน
อ่าพ่อเพิ่นว่าซ้ำกันเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับเนาะ
มันซ้ำกัน เรียกตัวนี้
เลขซ้ำกันพ่อเพิ่นว่าสี่หนึ่ง ห้าหนึ่งหกหนึ่ง
อืม
สามคู่เท่านั้นพี่น้องบ่ต้องให้พ่อเพิ่นเด่นดอก
บ่บ่บ่
เน้นสุคู่
เน้นทุกคู่
เนาะพ่อเนาะ
บ่กล้าปล่อยนะ
อ่า
บ่กล้าปล่อยว่าสิทิมตัวนั้นทิมตัวนี้มักตัวนี้
ครับ
บ่กล้านะเพราะว่ามัน
อืม
มันมักตัวตัว
มักคู่โต
เออมันมันมันอยู่ในล็อกตัวนี้นะอยู่อยู่ในจังหวะนี้เห็นไหม
อ่า สี่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่ง
มัน
อืม
คล้ายๆระบบ
ครับ
ที่ว่ามันมักมันมักอยู่นี่นี่นะ
อืม
มันจะไปจังใดก่อนเริ่มว่าได้
หนึ่งตัวเดียวเล่นมาพ่อ
ลงหนึ่งตัวเดียว
หนึ่งตัวเดียวท่านผู้ชมโอ้
แมนกับแมนตอน
นี่แหละบ่ต้องหลายตัว
แมนกับแมนทนตัว
แมนกับแมน <laughs>
เขาก็เคยบ่แมนบ่แมนมาอยู่ดอกไปก็ได้
อ่า นะพ่อเนาะมีงวดถืก
เออ หามัน
งวดถืกงวดบ่พ่อเพิ่น
งวดถึงงวดบ่
เลขบ่หลายตัว
ก็มาบางหันละมาบางหันละผิด
อืม
ผิดเพราะว่าไปตัวเดียวแต่ว่าคันว่าสองตัวมันก็ก็คือเก่าละก็จะว่าสองคือเก่าเพราะว่าฝันได้สอง
ครับ งวดเก่าหนึ่งเฮาก็ตรงๆนี่เนาะพ่อ
เอองวดเก่าหนึ่งก็ไปจังซี่ละ
งวดเก่าหนึ่งก็ตรงๆนี่พี่น้องงวดที่ผ่านมานะ
อืม
งวดเก่าหนึ่งก่อนแต่ว่างวด
งวดมันก็เข้ามาอยู่
ล่าสุดนี่หลุดอืม
งวดมันก็เข้างวดล่าสุดนี่ละเพราะเจ็ดตัวเดียวมันก็เลยบ่บ่ไปแต่ว่าธรรมดาสองมันได้มาฝันในที่หลังกะ
ครับ อ่า ครับ
ยามัน
อืม มันมาได้ที่หลังผันบ่ได้มาหาพ่อเนาะมือโค้งสุดท้าย
ถือว่าแล้วไป เออเขาก็ว่าไปอยู่
ครับเออ
ก็บ่เป็นหยัง
พ่อเพิ่นก็ว่าอยู่ให้กลับมาอีกเด้อพ่อเพิ่นว่าคันใกล้ๆกลับมาอีกก็เลยบ่ได้มาพี่น้องนะครับมัน
อืมมันฝัน
มันน่ะก็เลยบ่ได้กลับมา
มันฝันเกี่ยวก็เลยนั่นอยู่
ครับ
นั่นแหละ นั่นละให้โชคให้มัน
ครับผม
ทุกคน
อ่า
กานี่ก็คิดว่าอยู่หรอวะ
อ่า คิดว่าอยู่เนาะพ่อเอาจับไปพ่อบัดนี้
เรียกตัวนี้อืมคิดว่า คิดว่าอยู่
อ่าคิดว่าอยู่เนาะพ่อเนาะ
อืมคิดมักเจ้าของก็คิดมักอยู่แต่ว่า
อ่า วิ่งหนึ่ง
<coughs> คันที่คันที่เรียนก็ถือว่าที่เรียนอยู่นี่นี่ละ
ในนี่ละ
อืมมันบ่มีตัวนัก
หรือผู้ใดมัก ผู้ใดมักตัวอื่นจับใส่หนึ่งอยู่หลักหน่วยเล่นมาพ่อ
<coughs> อืม
เจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่งสิ
หนึ่งคือหน่วย
หนึ่งคือหน่วย
อืม
อืม
คันเล่ามาอยู่หน่วยเลย
อืม อยู่หน่วยเลยหนึ่งโอ้
เพิ่น เออ คันเล่ามาดิคันเล่าบ่มากันจ้ะ
ถามมา หาหามาอยู่สิบเดี๋ยวพ่อเขาจะว่า <laughs>
อันนั้นก็บ่แน่นอนเด้อ
แต่ว่าให้เน้นหนึ่งอยู่หน่วยได้ธรรมชมพ่อว่าถ้าผู้ใดมักบ่แน่
เออ
กลับตัวไว้นำแต่ว่าขันมักคือพ่อเพิ่นฟันให้เลย
กลับเอา อืม
หนึ่งอยู่หลักหน่วยนะครับหนึ่งอยู่หลักหน่วยสี่หนึ่ง
แต่ว่าก็บ่
หาหนึ่งหกหนึ่ง
ก็บ่ให้เสียพ่อใหญ่ยาวคักเด้อ
อ่า อ่า ครับ
ก็ท่านพ่อใหญ่ยาวก็มีแล้วล่ะ
อ่าเห็นบ่
แต่ว่าใจมันมักจังซั่นน่ะนะมันเคยเฮาเฮาเฮาตามฟอร์มหลังเฮานะ
อ่า ครับผมอืมตามฟอร์มพ่อเพิ่นว่าผมมักตัวนี้อยู่พ่อมักมักหาหนึ่งเนี่ย
ตามฟอร์ม
ห้าหนึ่ง
อืม
มักเลขเป็นเลขมักไปทำชุ่มเลขหาหนึ่งมักหาหนึ่งหาหนึ่งหนึ่งหานี่แหละพ่อ
เออ
เออ
มันบ่ได้มักดอก
อืม
แต่แต่มีเฮาก็บ่ได้มักดอกมันเสียกัน
<laughs> แล้วพ่อมันหังได้เออ
แม่นอีหลีดิ แม่นอีหลีดิ
บ่บ่ได้มักมันหังได้บ่
ผู้เฮามักนั่นมันบ่ได้นั่นล่ะก็คือกัน
พันบ่ได้ นาน จังไหนล่ะแม่เพิ่นอยู่ไสเนาะเพิ่นได้ยินเด้อ
ผู้ <laughs> บ่
เออเออ
ก็แม่นอีหลีนั่นล่ะ
เออนั่นล่ะพ่อเพิ่นว่า
มัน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 บ่นั่น
หาตัวเฮามักมันอาจบ่มากับตัวอื่นก็เอาไว้นำแน่
เออ เอาไว้นำแน่
สี่หนึ่งหกหนึ่งเนี่ยไอ้ตัวที่มักอาจหาบ่ได้ตัวที่บ่มักพันพันจะออกพ่อเพิ่นว่า
เอาไว้นำแน่ มันบ่ได้ก็มี เออ มัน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 ก็เป็นจังซั่นล่ะ
เนาะพ่อเนาะ อืม
มันบ่ถือกับตัวเฮามักหรอกให้เฮ็ดหยังก็ตาม
ครับ อ่า
กันมักอีหลีมันก็บ่ได้บ่ถือ
ครับ
พ่อแล้วตัวที่พอมักแห้งๆตัวใดบัดนี้
เนาะ
ตัวที่พอมักแห้งๆไหมคะ
มันก็จะอยู่นี่มันท่อกันอยู่นี่
โอ้ทอกันที่เก่า
เออเออท่อกันคือเก่าเฮาเฮายังเป็นห่วงอยู่นะ
ค่ะ
อืม
เป็นห่วงอยู่
สามคู่เนาะพ่อเนาะ
แต่ว่า
อืม
คันมันสิมานำกันได้อีหลีนั่นมันสิแม่นตัวนี้
ครับ
อืม
คันมันสิมานำกันได้
หกหนึ่ง อืม
นี่มันมันสิแม่นตัวนี้แต่ว่าเฮาผันมักอยู่ซุมหมู่นี่มันอยู่ในร่วงมันน่ะนะอยู่ในร่วง
ถ้าหนึ่งมาเนี่ยผมว่าหนึ่งหาพ่อ
อืม
ถ้าหนึ่งมาเนี่ยหนึ่งห้าผมมา
อืม
อืม
เอา
เอานะพ่อเนาะแคปหน้าจอนะครับ
นี่ล่ะ
เอฟ ซี ถามเข้ามาหลาย
ตามนี้ล่ะ
พ่อยาวๆนะพี่น้อง เอฟ ซี ลางคนว่าพ่อยาวได้บ่พ่อยาวก็ได้พี่น้องแต่ไอ้บ้านเฮาภาษาภาษาบ้านเฮากันว่าพ่อใหญ่
อืมว่าไปยัง ภาษาบ้านเฮาพ่อใหญ่
พ่อใหญ่เอิ้นพ่อใหญ่เอิ้นพ่อใหญ่พ่อเพิ่นยาวก็เรียกว่าพ่อใหญ่ยาว
อืมอืม ภาษา ภาษานั่น
อ่า
ภาษาลูกหลานเฮาเอิ้นกันอยู่นำ
เออเอิ้นกันพ่อใหญ่เนาะ
นำบ้านเฮาภาษาอีสานเฮานี่
นะเออพ่อยาว แต่เอิ้นพ่อยาวก็ได้พี่น้องพ่อยาวก็ได้
เอิ้นพ่อเหงาก็ได้
แต่บ่าวเฒ่าเรียกว่าพ่อใหญ่ยาว
อัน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 หลานก็เอิ้นแต่เงาเงาดิหลานก็ได้อยู่พุ่นก็ได้
เออยาวเออ เอา วิ่งหนึ่งพ่อเพิ่นว่าหนึ่งฐานหนึ่งมามาหลักหน่วยท่านผู้ชม
เออ
บนล่าง
บนล่างอืม
นะครับเนาะ เพราะว่ามันมาได้ทั้งบนทั้งล่างเดี๋ยวนี้
มาได้ทั้งบนทั้งล่าง
สี่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งผู้ใดจะกลับก็กลับผู้ใดบ่จะกลับก็ตรงๆเลย
บ่เป็นหยัง
หรือผู้ใดมีตัวอื่นจับใส่หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งสองหนึ่งแต่ว่าสามหนึ่งพอมาตัดออก
ถ้าดอก
อ่าท่านผู้ชมแคปหน้าจอเอาขอบคุณ
สาม พันสาม สามมันจะมากับหนึ่งมันมายากยากมายากอีหลี
อ่ามาอย่างนะพอเนาะเอาขอบขอบคุณพ่อเงี้ยๆพ่อเอา
ค่ะขอบคุณค่ะพ่อ
นะพ่อเนาะ ครับขอบคุณครับ
อ้าวโชคดีโชคดีทุกคน
ครับพ่อสวัสดีครับ